สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็มา Update อาการ ของตัว notebook avitar นะครับของผมนะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เพราะว่ามีปัญหาตั้งแต่วันที่1จริงๆวันที่1นะครับแล้วผมก็ส่งไปบอกน้องวันที่2เพราะว่ามีคนให้ผมช่วยถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็เจอปัญหานะครับ ก็คือเปิดไม่ติด สังเกตนะครับคีย์ไฟคีย์บอร์ดจะวูบ วูบแล้วก็ไม่ติด เห็นไหมครับแล้วก็เปิดไม่ติดเลยไม่หือไม่อือนะตอนนั้นผมก็ติดต่อไปถ้าในคลิปเก่าก็บอกนะผมก็ติดต่อไปทางไอ้ ตัวแทนจำหน่ายเขาใน Facebook เขานะครับในแฟนเพจ นะแล้วก็ติดต่อไปทางไอ้คนที่ขายนะครับก็ของ JD นะครับ ก็แต่ JD เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผมใช้ชื่อแฟนตอนซื้อ นะมันก็เลยอาจจะส่งมาแต่ของในเพจที่ติดต่อไปเนี่ยผมก็ใช้ชื่อผมปกตินะครับให้เบอร์ไปเรียบร้อยเลย ก็ เขาก็บอกว่าจะตามให้นะครับก็วันที่2นะครับให้ดูเลยครับวันที่2อาการก็เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่รอบเดียวนะครับกันเมื่อกี้ที่คลิปให้เมื่อกี้ก็ไม่ ถ่ายคนละครั้งกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเปิดไม่ติด อาการก็ไม่ไฟติดทั้งหมดปุ๊บแต่ตัวเครื่องไม่ติดเพราะถ้าติดก็เปิดค้างตรงนี้นะครับ ก็ให้เบอร์ไปเรียบร้อยนะครับก็ปึ๊บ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 ก็ขอเบอร์ติดต่อกลับผมก็ติดต่อกลับไปให้เบอร์ตรงนี้มา ให้เบอร์ไปเรียบร้อยนะผมก็ให้เบอร์ชื่อเบอร์ไปผมปกตินะครับก็เรียบร้อยส่งไปหลักฐานมาก็เงียบเงียบนะครับผมก็ตามก็เงียบเหมือนเดิม ก็บอก จนผมก็ วันที่9ผมก็เลยทำคลิปนะครับไอ้คลิปนั่นนะ แล้วก็ส่งไปใหม่ทั้งไปทั้ง JD ไปทั้ง avitar นะครับ ก็พอติดต่อทำไปอย่างนี้เช้ามาเขาก็มีโทรมาหานะครับ แต่ก่อนจะโทรเนี่ยมันก็มีเรื่องแบบ จังหวะอะไรนะจังหวะจะเรียกจังหวะตลกก็ไม่ได้นะครับจังหวะคือเช้ามาญาติผมก็เสียนะครับ พอผมเสียปุ๊บทางฝ่าย service เขาไม่ว่าจะเป็นของ JD ทางของ avitar ก็โทรมานะครับของ JD ก็บอกว่าโอ้ผมไม่สะดวกญาติผมเสียนะครับเพราะว่าผมก็ต้องไปงานศพที่ต่างจังหวัด เขาบอกว่าเขาก็จะ cancel เรื่องที่ส่งไปใน JD ก่อน ในเค JD ครับให้ส่งใหม่ๆ หลังจากว่างแต่ทางเพจก็มีคนติดโทรติดต่อมานะครับแต่ไม่ได้อัดเสียงไว้เราข่าวคือ ตอนแรกเขาบอกว่าส่งไปได้ แต่จะมีค่าบริการส่งกลับแค่ค่าบริการก็300นะเป็นรวมแวต แล้วอีกพักใหญ่ก็มีโทรกลับมาคล้ายๆของแต่พูดเหมือน JD นะครับก็คือส่งไปจะมีบริษัทมารับ ไม่เสียค่าบริการ นะอันนี้เขาบอกไว้แต่ผมก็ ทั้ง JD ทั้งไออันนี้ก็เหมือนกันครับสรุปเพราะว่าญาติผมเสีย เช้ามาญาติเสียปุ๊บผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหลังจากเคลียร์งานศพเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ มาเคลียร์ก็งานศพเผาเสร็จนะครับผมก็กลับมาผมก็ไปถ่ายรูปด้วยแหละครับเพราะว่าเขาก็ให้ผมไปช่วยถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเสร็จผมก็ลองกลับมาแล้วก็เปิด สิ่งที่เจอก็คือเปิดนะครับสังเกตนะครับตอนเปิดติดกับตอนเปิดไม่ติดเนี่ยมันจะต่างกัน ก็คือถ้า ถ้าเปิดไม่ติดเนี่ยไฟคีย์บอร์ดอย่างที่ผมให้ดูนะครับก็คือไฟคีย์บอร์ดเนี่ย นะ อันนี้ผมอันนั้นผมเสียบปลั๊กให้ดูเลยครับว่าไฟก็เข้านะไม่ใช่แบตมันอะไร ไฟคีย์บอร์ดก็จะติดนะครับแล้วเครื่องก็ไม่ติดมันก็ดับไปแต่คราวเนี้ยผมก็กลับมาผมก็เปิด นะครับสังเกตถ้าเกิดเปิดติดเนี่ยไฟจะติดแค่ดวงเดียวนะครับแล้วก็ค้างไว้ นะบูตเข้า คือไม่ได้ทำอะไรนะครับไม่ได้ซ่อมไม่ได้อะไรทิ้งไว้ แต่ตอนช่วงระหว่างที่มีปัญหาตั้งแต่วันที่1เนี่ยผมก็กดเปิดทุกวันนะอย่างในคลิปเนี่ยผมก็เปิดทุกวันมันก็ไม่ติดไม่ติดไม่ติดนะครับจนผมกลับมาจากงานศพ ติดขึ้นมาเฉย เฮ้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับไสยศาสตร์มีจริงหรือเปล่า โอกาสผมก็ยังไม่ทำคลิปนะครับเพราะว่าตอนงานศพผมเสร็จมาก็ประมาณวันที่15เนาะ14 15เนี่ย หรือเปล่านะผมก็จำวันไม่ได้เดี๋ยวไปดูอีกที ก็ไปถ่ายงานศพมาเนี่ยผมก็กลับมาเปิดแล้วก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าผมจะก็ลองเปิดทีไว้ก่อนที่จะส่งเคลม ตายเลยคือถ้าส่งไปนี่เสียเวลาฟรีนะครับแล้วข้อมูลก็น่าข้อมูลก็อยู่ในคอมเต็มเลยนะครับตอนนี้ก็พยายามดึงออกมาอยู่ นะเปิดติดก็ตอนนี้ไม่ทำคลิปเพราะว่าตอนเปิดติดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นอีกหรือเปล่าแต่ตอนนี้ตั้งแต่วันที่กลับมาจากงานศพเนี่ย นะครับผมก็เปิดติดทุกวันนะเปิดทุกวันก็ลุ้นทุกวันนะก็กลัวเหมือนกันตอนนี้ก็เลยบอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ด้านในด้านการเคลมก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่า ถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหานะเพราะตอนผมโทรคุยกับเขาเนี่ยเขาจะมีที่เคลมเขาอยู่แต่อยู่แถวลาดกระบังหรือเปล่านะครับผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นการคุยโทรศัพท์จริงๆผมไม่ชอบคุยโทรศัพท์หรอกผมชอบส่งเป็นข้อความมากกว่าเพราะว่า อย่างน้อยมันมีหลักฐานนะเวลาเราคุยโทรศัพท์บางทีเราไม่ได้อัดเสียงใช่ไหมไม่มีหลักฐานเกิดเรา เกิดพูดไปเดี๋ยวพูดไม่ตรงกันจะมีปัญหาอีกแต่เขาก็ หลักๆก็คือเขาจะเคลมให้นะครับถ้าเคลมก็ต้อง ถ้าเราไม่อยู่สะดวกไปศูนย์แล้วก็จะให้บริษัทขนส่งมารับนะแล้วก็จะไปส่งกลับแต่ก็งงว่าตอนแรกทำไมบอกว่ามีค่าบริการส่งแต่ครั้งที่สองบอกว่าพอโทรมาคนละหน่วยนะเหมือนกับคนละหน่วยเหมือนกับไอ้ตัวนี้เป็นตัวเป็นในเพจแล้วอีกอันนึงก็เป็นบริษัทที่เป็น service จริงๆนะครับ ที่ดูแลจริงๆเขาบอกว่าไม่มีผมก็งงๆกันแต่ดีแล้วนะไม่ส่งก็คือถ้าส่งไปก็อาจจะไม่เจอถ้าเกิดเปิดติดอย่างนี้ผมว่าเขาก็ไม่ได้ซ่อมให้ผมหรอกเขาคงส่งกลับมาแหละเสียเวลาเปล่านะครับอาจจะกลัวชำรุดเสียหายระหว่างส่งด้วย ก็หายไปเองนะครับจบข่าว นะก็อันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ ก็มาอัปเดตให้ฟังให้กันแล้วกันนะครับ คอยตามต่อไปแล้วกันนะครับถ้าใครจะใช้ตัวนี้ยี่ห้อนี้ก็ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ผมก็ยังทุกวันนี้ผมก็ลุ้นอยู่เนี่ย ตอนแรกลูกก็จะขอไปใช้เรียนหนังสือ ผมก็กลัวเหมือนกันว่าถ้ามันเป็น เดี้ยงไปอีกจะทำยังไงเพราะว่าตัวศูนย์อยู่ลาดกระบังผมอย่างอยู่นครนายกเนี่ยโอ้โหตายเลยถ้าผมจะยกไปเพื่อเช็คเนี่ยแล้วถ้าเจอเกิดไปยกแล้วไปถึงแล้วเปิดติดอย่างเงี้ย ตายนะครับเสียเวลาขับรถเปล่าๆแล้วก็ยกไปลาดกระบังก็ไม่ได้ใกล้ๆนะแต่ผมจำผิดเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะตอนแรกเขาบอกว่ามันมีพันทิปด้วยแต่ปิดไปแล้วไอ้ศูนย์นะที่เขาผมฟังในโทรศัพท์นะ ผมก็กลัวว่าจับใจความผิดอะไรเพราะว่าผมก็ยุ่งๆเรื่อง ญาติเสียอยู่ผมก็ไม่ได้อะไรนะครับบอกว่าไม่สะดวกไม่สะดวกเพราะว่าวุ่นวายอยู่ตอนนั้น นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับ